ง่ายๆครับ ง่ายๆ กับยางมะตอยติดรถนะครับ เอาออกยากเหลือเกิน บางคนบ่นนะครับ บอกว่าเอาออกยาก ต้องไปร้านคาร์แคร์ เสียเงินไม่น้อยนะครับ เรามีน้ำมันก๊าซนะครับ น้ำมันก๊าซ น้ำมันก๊าซนี่ครับ น้ำมันก๊าซ ขวดละ 50 บาทครับ ใส่บ็อกกี้ครับ บ็อกกิ้งตัวนี้ แล้วก็ฉีดครับ ฉีดเลยครับ ฉีดเลย ฉีดลงไปครับ เห็นไหมครับ เริ่มแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือยางมะตอยนะครับ นี่คือยางมะตอยครับ นี่คือยางมะตอย ง่ายๆครับ แล้วก็เช็ดออกครับ เช็ดออก เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เรายังไม่เช็ดตรงนี้ อ้าว เช็ดออก เช็ดออกเป็นไงครับ ลงทุนแค่ 50 บาทครับ ไม่ต้องไปคาร์แคร์ อันนี้นะครับ เช็ดออก จืบ เช็ดออกครับ เช็ดออกนะครับ อันนี้นะครับ เช็ดออก เช็ดออก เช็ดออกแล้วครับ ง่ายๆครับ ยางมะตอยติดรถยนต์ใช้น้ำมันก๊าซนะครับ ลงทุนเพียงแค่ 50 บาท อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ